สวัสดีครับ วันนี้นะครับสำหรับใครที่เลี้ยงไก่อยู่นะครับ อาหารวันนี้ผมจะเอาอาหารไก่ของผมมาให้ดูนะครับ เป็นกากสดนะครับ เป็นขี้มันล้วนๆเลยนะครับ เป็นกากสดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมให้กินทุกวันครับ ไก่ก็สวยครับ แต่ละตัวสวยครับ นี่ครับ สวยอ้วนดีทุกตัวครับ ไม่มีปัญหาไม่ได้เป็นหมันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปให้กินให้ดูนะครับ ว่าจะกินดีไหมนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเลี้ยงไม่มากเท่าไหร่นะครับ สำหรับใครที่มองหาอาหารสัตว์ที่ประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนนะครับ นี่นะครับ ก็คือว่าจะให้กินเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับไก่ ไก่กินได้เป็ดกินได้นะครับ หมูก็กินได้นะครับ ไก่หมูเป็ดนะครับวัวควายกินได้นะครับวัวผมก็ให้กินนะครับ ให้กินล้วนๆเลยนะครับ ไม่ได้หมักไม่ได้อะไรนะครับ อันนี้ <coughs> มีจำหน่ายที่สกลนครนะครับ นี่ครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ก็คือกระสอบละไม่กี่บาทนะครับ กระสอบละ60 บาทนะครับ มีจำหน่ายที่สกลนครนะครับ มารับเองได้นะครับ ถ้าอยากได้น้อยนะครับ นี่ครับกินดีมากครับ แล้วก็อ้วนเร็วมากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ